จุกบอกแม่ด้วยนะ จุกได้ไหม เพราะว่าอะไร ตดตรงนี้ เออ ตรงนี้ไง เมื่อคืนนอนกับใครกัน ฮะ ย่า กินขนมแล้วย่าเอ้ย กินข้าวใช่ไหมคะ เขากินข้าวกันยัง
ข้าว ไม่มีข้าว เอ้ย ไม่ได้ให้กินข้าว
ว่าแล้ว อ๋อ คือเขาไม่ได้กินข้าวกัน
ไม่ได้กินข้าว หมายถึงกินเป็นไอ้พวกอะไรน่ะ ไข่ดาว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นั่นแหละ เขาไม่มีข้าวไง มันมีแต่ข้าวต้ม ไม่เป็นข้าว ข้าวต้มอย่างเดียว
ไม่เอาไปได้ เอาได้
อะคาปูชิโน่
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่กับอเมริกาโน่
เกี๊ยวเขาอร่อยนะ สั่งมาได้
เกี๊ยวน้ำเหรอ
เกี๊ยวน้ำ อร่อย
อย่าจุกนะคะ เด็กอย่าจุกนะ ไม่ เพราะว่าจะติดคอแล้ว เราแม่ต้องปั๊มหัวใจ เวลาปั๊มทำแม่ปั๊มอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าใครติดคออ่ะ ต้องกินช้าๆ
แม่
เออ ให้แม่ปั๊มหัวใจไหม
ปั๊ม
ปั๊มไหม
ปั๊ม
ปั๊มหัวใจนะ
ไม่ จับปากมันไม่เป็นนะ นี่ ไปคืนก็นวดตื่นแต่คืนแล้วโซใช่ไหม
อ้าว โซโมเน่หลับสนิทเลย
วางไว้
วางไว้
ไว้ ไว้
คันนะไปเทว
อ๋อ ไม่ โมเน่ก็คัน
เติมให้ลูก เดี๋ยวพ่อเติมให้
ยุงกัดหรือเปล่า
ตุ่มเต็มเลย
ใช่ ใช่ โมเน่ก็ตุ่มเต็ม
เป็นคนหรือว่าข้าตอนกลับไปนอนอ่ะ เห็นไหม
โมเน่ก็เป็นตุ่ม มันน่าจะยุง ไอ้แมลง
เป็นวิกตอนน้ำที่เห็น
อ๋อ
เห็นโมเน่
อ๋อ เออ เขาคัน
มัน ยายเกา เกา ยาย
เออ ไม่ เมย์ก็ไม่ได้นอนเลย เกาให้
มัน ที่เทว ที่แขน ที่ขา ได้หนองโซน ที่นิ้วได้มันไป
เออ อ่ะ มีอีก มีอีก แบ่งกัน แบ่ง
ดู
เออ เลย เออ โอ้โห
รอนะ รอนะ รอนะ
โอ้โห พี่
วันนี้โอ้นอนก่อนเพื่อนเลย ไอ้โอ้นอนได้มันก็กินวันนี้
เออ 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 มันเกิดอะไรขึ้นกัน ไหนเล่าแม่ฟัง เกิดอะไรขึ้น พ่อซื้อขนมให้กินแม่ดูสิ อร่อยเลย โซเดียมฉ่ำ ไว้ ไว้ ไว้นี่ แล้วนี่คืออะไร ถือสองมือ
ออกมาเที่ยววันนี้ได้กิน เดี๋ยวอยู่บ้านยายกินกัน
เออ นี่คือถืออะไรสองมือ
วันนี้เวลากินวันนี้ไป
กันทั้งคืนกัน ตี 3 ก็คัน กันเกา แม่จัน คัน คัน นั่ง นั่ง นั่งไหน
รู้สึกว่าผักรองหาโมเน่ ห้าคนนู้นห้าคนนี้ เรียกบอกว่าแม่ว่าห้ามั่วเดี๋ยวนี้
นี่เลยได้ยินเสียงกัน คันใช่ไหม นี่ใช่ปะ
มัน
อ๋อ นี่ยุงกัดมั้ง
อันนี้เพิ่งกัด อันเพิ่งกัดแล้ว
ปิดไว้เลย ถ้างั้นยุงกัดแล้วเนี่ย ไปเดินเล่นกันมา ไม่ยอมฉีดยา เอ้ย ไม่ยอมทาเนี่ย หนึ่งเนี่ย สอง ตรงนี้
เดี๋ยวไปหน้าไม่ได้ฉีดไป
เออต้องเช้าเช้าต้องฉีดเขายุงกัดง่าย คือต้องฉีดกันแดดกับกันยุงนะต้องฉีดทุกวันคนเนี้ย คนนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ยุงกัดง่าย
ยายเขาเอาเสื้อไม่ก็ไม่ก็ให้แต่เทนิวตรงนั้นไหนแต่เทนิวผมว่าเช้าถึงเอาเทอู้แต่
มีเกาทั้งคืนหรือไปบอกพ่อมั่งลูกแม่มั่งมาก
บอกว่าหน้าไปว่าผมไม่เอาไม่เอาพอตาไม่เอาแต่ตาไม่เอาให้มาทีไหนแบบ ขัดคืนมันตื่นกันผมว่าเช้าที่ไหนว่าอ๋อเนี่ยแต่ก็นอนไม่
เออเนี่ยกู้กะคันโมเน่
แต่ต้องข้าง
อ๋อเออแม่เกาให้เรานะเมื่อคืน
เนี่ยหนูก็ยังมี
นี่มีอีกอะไม่หมดเลยในถ้าหมดในมือกับในปากก็แม่หยิบให้ ในปากหมดยางอ้าหมดในมือในปากนะ ถ้าหมดในมือในปากนะแม่เติมมาให้ ถ้าหมดในมือไอ้แรงนะนี่แรงไหนแรงนี่ในมือนี่นี่นี่อันนี้คือเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเอามาใส่
ยิ้มยิ้ม
ฮะ
โรได้รู้
ทำไมอย่างนี้คะทำไมใส่มือไว้ห้าอันคะทำไมใส่มือไว้ห้าอันคะในเมื่อเรายังกินตรงนี้ไม่หมด
มาเมฆวันเดียวถึงก็เก็บเลยบอหมดแล้วนี่แม่ก็กินไม่
นี่มาแล้วมาแล้ว
โซโซโซ
เบรแล้วนะ หมดแล้วนะ
หมดแล้วนะอ่ะปัดมือก่อนน้องโซ่อย่างนี้ก่อน
อ่า
เออปัดมือก่อน ปัดมือแม่ทำให้มา
โซผิวเข้มไปเลยแม่
เท่เลยไม่เป็นไร
นี่ไงลูก
โอ้เน่
โอ้โห
หยิบทีละชิ้น
โอ้โหทีละชิ้นเลย
เออ เออ
โอ้เน่องนู่นนู่นเน่นังแรง
นี่ช็อกไปแล้วนี่คือเราเต็มสองมือไปแล้วแล้วเราเริ่มอิ่มแล้วตอนเนี้ยเออนางไว้นั่งไว้เดี๋ยวเราลื่นดอกคันอีก
โนโน่น้ำมันตกแล้วทำไมเสื้อเป็นงั้นวะน่ะ
หมอก
มันต้องซักดีๆ
อ๋อเอาก้อนยา
เดี๋ยวนี่
อ๋อขอบคุณครับ ใจดีนู่นยายยายก้อนยายก้อนยายด้วย
ถ้าใครกินหมดแล้วบอกแม่
ไม่ต้องนอนกับยายตัวกันไม่ต้องนอนกับยายตัวนี้
เอง
หลานต้องไม่เบรก
แม่นี้ก็เร็ว
มีเลยเจ็บพวกเจ็บพวกมาเลยตื่นนอนขอบคุณค่ะ
มีใครจะแบ่งแม่สักชิ้นได้ไหมเนี่ย
แม่ยังไม่ได้กินเลย
เอาอย่ากินไม่ลงมันเรียงตัว
แบ่งกินไม่ลง
ให้มันหวานมันออกหวานมือเอาตัว
เบอร์ที่ยายไป
เอาลูกอ่ะโอ้
ได้กับมือ
เอาโชคประจังนะน้องวันนี้
เอาไหนไหนอย่าเออถูกแล้วเช็ดอย่างนั้นอย่าใช้มือแบบนี้เช็ดมันจะเลอะเช็ดอย่างนี้ เออ ถ้าเช็ดอย่างเงี้ยมือเลอะ ถ้าเช็ดอย่างเงี้ยไม่เลอะถ้าเช็ดอย่างเงี้ยโนโนเข้าตามือเราสกปรกเออ ถูกต้องเช็ดอย่างนี้ เออ ใช่ จะได้ไม่เข้าตา หมดยัง
เออเก่งมานี่เธอทำได้เธอเออเอาให้ดูด้วยสิเห็นในสั้นใช่ไหม
พอแล้วนะ เดี๋ยวไปวิ่งเล่นกันนะ วิ่งเล่นแล้วก็พอแล้วกินข้าวอีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้ไปดูอะไรมา แมวอ้วนเหรอ อ๋อแมวอ้วนมันกินข้าวยัง
หมดบอแบแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ
อ๋อ มีดอกไม้ด้วย
จ๋า
แมวอ้วนกินดอกไม้ใช่ไหม
จ๋า
ใช่ป่ะ
จ๋า จ๋า เน่เน่
นะ
เฮ้ยลื่นล้มลื่นล้ม
นวดนวด นวดนวดนวด นวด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  นวดนวด
อาจจะเสร็จแล้วกาแฟ ต้องไปเอาเอง
อืม มาอีกแล้ว เออเออมีพริกอันนั้นมีพริกกินไม่ได้อย่างแรง
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้
กินไม่ได้อย่างแรงเลยมัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันบ้างวันนี้อยากไปไหน
คาปูกับอเมริกาโน่
ค่ะ ไปไหนกันคะ
ไปเยอะ
ไปไหนเดี๋ยวนี้อยากจะไปเล่นน้ำโอ้โหดูกินสิ ใครซื้อให้เนี่ยโอ้โหพอแล้วไปพอแค่นี้
เออแบ่งกันแบ่งเน่ด้วย
เป็นนี่ด้วย
เดี๋ยวนี้อ่ะพี่ ทำไมอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตกลงใช่ไหม
อันนี้นะคะพี่ แล้วเอาทับไว้นี่ก็ได้ค่ะ
โอเค
จะให้กวาดให้ไหมคะ
เอ้ยดีดีเลยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เด็กที่ไหนมาเล่นไว้ก็ไม่รู้
อืมไม่รู้ลูกใครมาเล่นไว้เบื่อมากเลยค่ะเลอะไปหมด
ใบหมด
เออเลอะไปหมดเลย ไม่รู้ลูกใครมาเอาหินทำไว้เนี่ย ไม่รู้ใครเอาหินมาโยนไว้ห้องแม่ พี่ๆเขาก็เลยกวาดไหม บอกแม่บอกแล้วว่า no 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 ใครเอาหินมาปาเนี่ยใครเนี่ย เอ้า
โตเหรอ
โซเหรอ
ไม่แน่
อ้าว จะไปว่ายน้ำกันที่ไหนอีกวันนี้ อืมกาแฟน่ากินมากแก้วสวยพอมีผลในการทำให้กาแฟอร่อย อืมอร่อยเลย มีความสุขตอนเช้า นี่เขาสั่งอาหารมากินได้จ้ะ
อย่างแรกไปที่แล้ว
คือเกี๊ยวใช่ไหมอร่อยจะบอก
มีอะไรบ้างอ่ะ
ข้าวต้มเกี๊ยวน้
เอ้าข้าวต้มมีเหรอ
เมื่อวานเมื่อวานเลย
เมื่อวานไม่ได้กิน
ข้าวต้มเหมือนเกี๊ยวน้
เออสลัดก็อร่อยมั้งแม่ไม่ได้ว่าอร่อยแต่แม่ไม่ได้กิน
อะไร
ำแบ่ง
สลัด
แบ่งโมเน่บ้างบิ๊ก
เกี๊ยวน้ำน่ะอร่อย
แบ่ง แบ่งโมเน่บ้างไง
ในมือเธอก็มีอยู่ไง
ไม่นั่นแหละน้องแบ่งมาเมื่อกี้
ขออนุญาตกวาด
ได้ค่ะพี่จัดการเด็กได้เลยนะคะเขาไม่ค่อยแบ่งขนมกันค่ะ เขาไม่ค่อยแบ่งขนมกันเขามีของกินเยอะเขาไม่ค่อยแบ่งกันค่ะจัดการเลยค่ะฝากพี่ไปเลยอันนี้ไปเราไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ไปยืนตรงโน้น
มายืนก่อนมายืนรอก่อน
ยืนตรงโน้นไปกับพี่กวาดไป นี่ไปยืนตรงนี้มายืนที่แม่มา
ขอบคุณพี่ด้วยนะคะ
อย่าจับกางเกงแม่เอามาเน่โมเน่ยืนค่ะ
พี่เมย์กินอะไร
พี่เมย์กินข้าวต้มกับเกี๊ยวน้ำ
พี่แจ๊ค
มันมีอะไรอีกอ่ะ
ราดหน้าผัดซีอิ๊ว
มีไข่กระทะ
มันมีราดหน้าด้วยเหรอ
มีราดหน้าค่ะ เป็นราดหน้ายอดคะน้าฮ่องกง
อร่อย
แล้วก็จะมีเป็นขนม
ราดหน้าผัดซีอิ๊วไข่กระทะ
ขออนุญาตนะคะ
สั่งมาทุกอย่างเลย
เหรอ
สั่งได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ได้
เอามาย่างละเดี๋ยวบอกให้น้องให้ก็ได้ค่ะ
โอเคได้ครับ
เอาย่างละ
เอาเด็ดๆมาเลยครับพี่
เอาทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ราดหน้าก็อุ้ย
ไม่เป็นไร
บิ๊กเดี๋ยวพี่เขา
เดี๋ยว
บอกให้
พี่ไปสั่งให้ค่ะเดี๋ยวจะได้ไม่งงได้ค่ะ เกลี้ยงยังคะ
ได้
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
เยอะเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ไว้อ๋อแบ่ง
โซกินตัวอะไร
ขอโทษนะคะ
ได้เลย
ได้แล้วพี่
สะอาด
พ่อให้กวาดตรงนี้มาถึงเลยพ่อลุกแกแบ่งกันเอาไปพอแล้วนะตรงนี้ได้รับโควต้ากินขนมห่อใหญ่เลย
ขออนุญาตเข้าไปกวาดนะคะ
ไป
จะได้นั่งทานได้สะดวก ชอบไอ้หลอดไม่เอา
ไม่ได้ใช้
ไม่ใช่ไปเลยค่ะนางนี้เดี๋ยวพี่
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวพี่เขาก็เอากวาดตัวนี้ไปด้วยเลยหรอก เพราะว่าแม่เขาบอกว่าอย่าปาขึ้นมาอย่าปาขึ้นมาแล้วลูกแม่ก็ยังปาค่ะ เห็นปะเขาก็มากวาดเนี่ย ใครปาคะ
เอาหินขึ้นมา
เดี๋ยวโซค่ะ อ๋อโซกับโมเน่ค่ะ
ยอมรับผิดแต่โดยดี
แล้วโซขอบคุณพี่เขา
ของคุณเมย์รับเหมือนของคุณแซค
ค่ะอ๋อเอาชุดเดียวกัน
เดี๋ยวกินกันครับ
โอเค ถ้าอันไหนอร่อยก็สั่งเพิ่มได้นะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
โซพี่เอาหินเราไปหมดแล้ว เอาขึ้นมาใหม่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะขอบคุณพี่เขาใช่ไหม
กาแฟอร่อย
แต่เมื่อวานถามเขาบอกมีแต่แบบร้อนไม่มีแบบเย็น แม่เลยกินร้อน
ก็แบบบอกเขาแบบร้อนใส่น้ำแข็งเข้าห้องน้ำกันหมดแล้ว
อย่านะระวังไอ้อันนั้นออกมาในชักโครกนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันบอกเธอแล้ว เธอจะเข้าในห้องน้ำไปทำอะไรกันมา เออแล้วอื้อเหรอจะไม่ได้อื้อเลย นางนี้นางนี้ นางนี้ นางนี้
มาแล้วมา
มาเดี๋ยวรอข้าวแม่มากินข้าวกับแม่กัน มายกมา
ไม่มีแล้วพ่อโยนทิ้งไปแล้วเมื่อกี้ พ่อโยนไปแล้ว
อะไรกัน
แม่ไม่ดูดิ
แม่เก็บ
อ๋อ
เดี๋ยวให้
ใช่ใช่ใช่
พี่เล็กใช่ไหม คือพี่เล็ก
นี่นั่งตรงนี้
อุ้ย โมเน่
เขาไม่ตั้งใจ เขาไม่รู้ <laughs> คืนนี้เหรอ คืนนี้อาจจะนะ เพราะว่าวันนี้รับงานผิดไปหนึ่ง เห็นแต้มเพิ่งมาถามไม่ได้คุยนะวันนี้รับงานผิดไปไม่ต้องรีบกลับละ
วันนี้อาบน้ำไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้ไปหน่อยเรากินข้าวก่อน เดี๋ยวพี่เรียก พี่น้อยเก็บของรอเลยจ้ะ เราไม่รับสายด้วยชีแต้มยังไม่ตื่น เมื่อคืน
เออเหยียบไปเลย
นั่งนี้นั่งนี้ไงยืนแล้วมันจะเหยียบแล้วหกอีก แล้วพี่เขาบอกว่าให้นั่งใช่ไหมเมื่อกี้ฟังเขายัง
เต็มมือโซ
ฟังเขายัง มีเบอร์แต้มปะ
มาป้อนย่าใช่
มี แต้มไหนไม่รู้
ไหนอะ ไหนป้อน อะไร อะไรครับ อะไรครับ
นั่งกินเลย น้ำมันคันเหรอทำไมลูกคันนะไม่เข้าใจ เพราะเขาเกากันทั้งคืนเลย
มีคอลีนเยอะ
มันยังมีอยู่นี่กินไม่หมดเลย พอก่อนเลยยังเลย stop stop ก่อนเลย ก่อนจะโดน ชิมไม่ได้ค่ะเอาชิมไม่ได้ค่ะขมปีเลยค่ะ
มันไม่มีข้าวเลยใช่ไหมแม่
มีข้าวต้มอย่างเดียวที่เป็นข้าวนะ แต่ราดหน้าก็อร่อย มีราดหน้าผัดซีอิ๊ว
อันนี้กินได้วันนี้แม่ให้กับหมูย่าเวลาแม่บอกเช็ดเช็ดยังไง
ผมบอกว่าผัดซีอิ๊วมันไม่ค่อยมีรสชาติ แต่แม่ไม่ได้กิน เมื่อวานนี่เลยกิน ทำแบบนี้ก็เจ็บอีกแล้วสิ
นั่งไงนั่ง
ไม่รับอ่ะน่าจะยังไม่ตื่น
ไป หาพ่อหาพ่อ
มานั่งนี้มา
หาพ่อหาพ่อ
ใครจะกินโค้ก
อ้าว พ่อกินโค้ก
โอ้ย วันนั้นเธอไปนั่งชิวๆอยู่ดิ
เออพ่อปักตะกร้าไปด้วยดิเขาตอนเช้าบอกใครได้คูปองอะไร ลืมนะ อะไรชอบลืม
ไปอาบน้ำก่อนนะ ใครมอมมาก
ดูรูปก่อนนะ
เออเออ
ใครมอมที่สุด
เซอร์ซี่มอมที่สุด
เสื้อมอมที่สุดเลย
มาเดี๋ยวแม่ให้กินเนี่ย
มิกกี้เมาส์เนี่ย
แม่มีสาหร่ายอีกนะวันเนี้ย แต่ห้ามไปตรงใกล้ๆตรงนั้นเดี๋ยวลื่นอีกเดี๋ยวลื่นล้มหัวแตกอีก เออแล้วคันอีก
ไปนู่นไปอยู่กับแม่เมย์ ใจดีของใครเนี่ย
เราก็ปักตะกร้าก่อนนะเดี๋ยวเด็ก
ใจดีอ่ะ
เด็กต้น
อืม อิ่มเลยนะน่ะ ถ้าตกแล้วกินได้ไหมจ๊ะ อ้าว
<laughs>
<laughs> ถ้า
ช้าไปแล้ว
<laughs> เบรกไม่ทัน เบรกไม่ทันเอ่ยอะไรเอ่ย เบรกไม่ทันจ้า
มาแล้ว
เอาแรงๆเลยเปิดแอร์แรงๆเลย กี่โมงแล้วเนเธอร์แลนด์ตึ้ม เนเธอร์แลนด์ตี 4โอเคมีแก้
เออ
มานั่งนี้มาเล่นตรงนี้มา เขาไม่ได้เล่นในนั้นเขาไม่ได้ใส่รองเท้าเข้าโรงแรมอ่ะนั่ง จะไปไหน พอแล้วเราเออ เลิศ <laughs> เลิศ เอามาส่งไม่ทำให้มา เอาไม่ไปไม่ไปแล้วค่ะนั่งตรงนี้ค่ะ อืมเลิศ เห็นป่ะ เห็นป่ะโนโนนะเวลาลงต้องลงดีๆ